สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ออมสินเองนะจ้า จากเมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์นะจ๊ะ
Juicy.
ทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ที่ออมสินนะคะ มาซ่อมโทรศัพท์อยู่ในตัวเมืองนะคะ ในตัวเมืองดันดีนะคะ บัดทีนี้ซ่อมเสร็จนะคะ ออมสินก็เลยอยากเปลี่ยนเคสใหม่นะคะ เป็นรูปแบบเงินๆ ทองๆ นิดนึงนะคะ ให้ประมาณว่ามีเงินมีทองเข้ามาจ้ะพ่อพี่น้อง ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ในตัวเมืองในวันอาทิตย์นะคะ มาให้ทุกคนได้เบิ่งจ้า หลังจากที่ไปซ่อมโทรศัพท์เสร็จนะคะ ออมสินก็มาปลูกสลัดคอสนะคะ ที่เพื่อนๆ เพิ่นแนะนำมา สลัดคอสอร่อยมากนะคะ ข้อยก็บรรเลงเลยจ้าพ่อพี่น้อง มาปลูกสลัดคอสนะจ้า ก็เลยสตรอเบอรี่เฮานะคะ ก็ยังแดงอยู่คือเก่าจ้า ก็เลยเก็บไปประมาณสักสามสี่หน่วยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปกินระหว่างทางไปที่ลิโดนะคะ ไปซื้อของนะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ ออมสินต้องซื้ออาหารไปกินตอนเที่ยงนะคะ อยู่ที่โรงงานเนาะ เพราะว่าออมสินเลิกงานประมาณบ่าย 2 ครึ่งพ่อพี่น้อง ตาหมูกลับมาถึงนะคะ นางก็มาทำความสะอาดเตาอบนะคะ ทุกคนคะ แล้วนางก็อบปลาให้ออมสินกินในช่วงเย็นในวันอาทิตย์เนาะพ่อพี่น้องเอ๋ย ออมสินอยากจะบอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะผ่านไปเร็วเลย แป๊บนึงก็ถึงวันจันทร์แล้วค่ะ นี่ค่ะ วันจันทร์นะคะ ที่ออมสินน่ะไปเฮ็ดงานโรงงานนะ ก็ได้กินข้าวเที่ยงนะคะ ที่ไปซื้อมาจากลิโดเมื่อวานนี่แหละจ้าพ่อพี่น้อง มื้อนี้อย่างที่บอกทุกคนไปเนาะ ออมสินเลิกงานประมาณบ่าย 2 ครึ่งนะคะ แล้วก็มาสวนนะคะ ประมาณเกือบบ่าย 3 กว่าๆ นะ แล้วก็มาลองเบิ่งกระเทียมของเฮาจ้าว่าเป็นจั่งใดนะคะ นี่คือเลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ มาเบิ่งเนาะ เป็นกระเทียมโทนจ้าพ่อแม่พี่น้อง มันบ่มีกีบนะคะ ก็เลยเช็คเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ออมสินบ่ถอนเยอะนะคะ ทุกคนคะ ก็บ่รู้ว่ากระเทียมที่ออมสินปลูกน่ะมันยังอ่อนหรือแก่เนาะจ้า มันดูบ่ออกอีหลีจ้า ก็เลยถอนมาจักสองต้นนะคะ มาเบิ่งกันจ้าว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ หลังจากที่ถอนกระเทียมเสร็จนะคะพ่อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็มาหาเก็บสตรอเบอรี่ละจ้า เก็บสตรอเบอรี่นะคะ ไปให้ลูกสาวตาหมูนำนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะไปให้เพื่อนอยู่ที่โรงงานนำนะคะ จักสองกล่องนะคะ ก็เลยเก็บไปแบบนี้ละค่ะ ทุกคนนะคะ อาจจะค่อนข้างจะสับสนนะคะ บางมื้อออมสินพาไปเก็บเห็ดนะคะ บางมื้อออมสินพามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ออมสินอยากจะบอกว่ากิจกรรมจริงๆ ของออมสินเนี่ยมันมีเยอะมากพ่อพี่น้อง มีเยอะกว่าที่พวกเจ้าเข้าใจนะคะ บางทีอะถ้าออมสินขับรถเองได้นะ มื้อหนึ่งนะออมสินสามารถเฮ็ดได้ 5 ถึง 6 กิจกรรมในมื้อเดียวเลยพ่อพี่น้องเอ๋ย ขี้โม้คักพ่อพี่น้อง ข้อยอยากสิบอกเจ้าของนะคะ พอดีนะคะ มีพี่เพิ่นแนะนำบอกว่าออมสินถ้าสตรอเบอรี่มันเหลือเยอะนะ เธอก็กวนนะ เฮ็ดเป็นแบบคล้ายๆ มะม่วงกวนนะคะ แต่ว่าเฮาก็จะเป็นสตรอเบอรี่กวนนะคะ ไปเมืองไทยนะ แล้วไปฝากญาติๆ เฮา เป็นไอเดียดีมากว่ะพี่น้อง เพราะว่าสตรอเบอรี่น่ะออมสินทิ้งเยอะมากๆ นะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ให้เพื่อนนะคะ อยู่ที่โรงงานเสร็จนะคะ แล้วก็ให้ลูกสาวตาหมูเสร็จนะ หลังจากนั้นออมสินจะเอามากวนนะคะ เพื่อที่จะตากแห้ง แล้วก็เอาไปกินอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ทุกคนค่ะ ถามว่าสตรอเบอรี่รสชาติเป็นจั่งใด มาเบิ่งตาหมูนะคะ
Juicy.
Juicy.
To play.
พักเขาว่า Sour taste or sweet taste?
50-50.
โอเค เฮาก็ให้เจ้าของสวนนะคะ มาลองซิมรสชาติของสตรอเบอรี่ของนางแล้วนะคะ นางก็บอกว่าหวานกับเปรี้ยวนะคะ เท่ากันจ้าพ่อพี่น้องเอ๋ย จริงๆ น่ะ ข้อยคิดว่าเปรี้ยวน่ะจะนำหน้ามากกว่านะคะ อ่ะ หัวแล้วก็พาทุกคนมานั่งเก็บสตรอเบอรี่ต่อจ้าพ่อพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้นะคะ ออมสินก็จะพาทุกคนไปเก็บสตรอเบอรี่แน่ ไปเก็บเห็ดแน่เนาะจ้า มันก็คือกิจวัตรประจำวันที่ออมสินได้เฮ็ดนะคะ จั่งใดนะคะ ออมสินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับออมสินนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับออมสินนะคะ แล้วก็เปิดการมองเห็นนะคะ ให้คลิปของออมสินนะคะ โชว์ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้า สตรอเบอรี่ลูกนี้เนี่ยคือหวานฉ่ำมาก ข้อยสิบอก เพราะว่าข้อยแอบกิน พ่อพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ ที่มันมีตัวหนอนน่ะ มาเจาะรูนะคะ แล้วก็ตัวทากนะคะ มากินนำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวออมสินจะเอามาให้เบิ่งนะคะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ ออมสินก็บ่มีหยังหลายนะคะ ฝากไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ การเก็บสตรอเบอรี่นะคะ อยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์นะคะ ถ้าใครเข้ามาใหม่ๆ นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้าพ่อพี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่แหละค่ะ คือตัวหนอนนะคะ ที่มาเจาะกินสตรอเบอรี่ของเฮาจ้า